ครับผมอันนี้เป็นเฉลยแบบฝึกหัดที่ 2.8 นะครับ แบบฝึกหัดนี้เป็นการคูณทศนิยมกับทศนิยมนะครับ แล้วก็เราเนี่ยนะครับจะต้องดูนะครับว่าคำตอบเนี่ยจะต้องตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนะ โดยที่นะครับให้เธอสังเกตนะครับที่ตัวตั้งนะครับ และก็ตัวคูณนะว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับ แล้วเราก็นำนะครับจำนวนตำแหน่งนะครับ มาบวกกัน ก็จะได้เป็นจำนวนตำแหน่งของคำตอบ อย่างเช่นข้อแรกครับ 0.9 คูณกับ 1.2 เนาะ อันนี้ก็ 1 ตำแหน่งใช่ไหมครับ 0.9 1.2 ก็ 1 ตำแหน่ง บวกกันก็เป็น 2 นะครับ ดังนั้นข้อแรกครับต้องตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ ก็ตั้งคูณได้เลยครับ อันนี้ก็เอา 1.2 ตั้งเนาะนะครับ มันจะตัวคูณจะได้น้อยหน่อยนะครับ ก็คูณกับ 0.9 นะครับ การตั้งคูณก็จะเหมือนกับการคูณของทศนิยมกับจำนวนนับนะครับ แล้วก็คูณนะครับ9คูณ2เป็น 18 นะครับ ใส่ 8 ทด 1 เนาะ9คูณ1ก็เป็น 9 ทด 1 ก็เป็น 10 นะครับ เวลาตอบตอบ 108 หรือเปล่าครับ เปล่านะครับ เพราะเวลาตอบต้องตอบเป็นทศนิยมนะครับ โดยที่เราไปบวกมาแล้วก็คือกี่ตำแหน่งครับ 2 ตำแหน่งก็ตอบ 1.08 นะครับ ข้อนี้ตอบ 1.08 นะครับ ไปดูในข้อที่ 2 กันครับ 7.5 คูณกับ 0.8 ครับ เอาอะไรเป็นตัวตั้งดีครับ 7.5 แล้วกันเนาะ 7.5 ครับ คูณด้วย 0.8 ข้อนี้ต้องตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ตัวตั้ง 1 ตำแหน่ง ตัวคูณก็ 1 ตำแหน่ง ต้องตอบเป็น1 1 1บวก1เป็น 2 <laughs> เอางี้เลยนะครับ8คูณ5เป็น 40 ครับ ใส่ 0 ทด 4 8 7 56 ทด 4 เป็น 60 นะครับ แต่เวลาตอบต้องตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งครับ ก็ตอบ 6.00 ครับ เสร็จนะครับ โอเคนะครับ ตอบ 6 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 ครับ 6.13 คูณกับ 0.4 นะครับ วิธีทำนะครับ ก็คูณเลยนะครับ เอา 6.13 แล้วเป็นตัวตั้งเนาะ 6.13 นะครับ คูณด้วย 0.4 นะครับ ก็คูณกันนะครับ 4คูณ3เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 4 1 4 ทด 1 เป็น 5 4 6 24 ก็ใส่ 24 ต้องตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ข้อนี้ ข้อนี้ต้องตอบเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ทำไมถึง 3 ครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่านี่ครับ 6.13 2 ตำแหน่ง 0.4 1 ตำแหน่ง บวกกันเท่ากับ 3 นะครับ ก็นับไป 1 2 3 แล้วก็จุด ข้อนี้จึงตอบ 2.452 นะครับ 2.452 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้อที่ 4 ครับ 2.5 คูณกับ 2.5 1 ตำแหน่ง 9.05 2 ตำแหน่งคำตอบต้องตอบเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ ก็ตั้งเลยครับ 9.05 คูณด้วย 2.5 ครับ 5 คูณ 5 เป็น 25 นะครับ ใส่ 5 ทด 2 นะครับ ใส่ 5 ทด 2 5 คูณ 0 ก็เป็น 0 ทด 2 ก็เป็น 2 นะครับ 5 9 เป็น 45 นะครับ ต้องตอบเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ ก็นับไปครับ 1 2 3นะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งครับ เอา 2 คูณ อย่าลืมใส่ 0 นะครับ 2 คูณ 5 ก็เป็น 10 นะครับ ใส่ 0 ทด 1 นะครับ 2 คูณ 0 ก็เป็น 0 นะครับ ทด 1 ก็เป็น 1 นะครับ 2 คูณ 9 เป็น 18 นะครับ ใส่จุดนะฮะ 3 ตำแหน่งนะครับ 5 บวก แล้วก็นำมาบวกกันนะครับ 5 บวก 0 ก็เป็น 5 นะครับ 2 บวก 0 ก็เป็น 2 5 บวก 1 ก็เป็น 6 นะครับ แล้วก็ใส่จุดทศนิยมเนาะ 4 บวก 8 ก็เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 นะครับ ก็เป็น 2 เรียบร้อยครับ ข้อนี้ ข้อนี้ตอบ 22.625 นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะฮะ ตรงนี้มายังไงครับ อย่าลืมนะครับ โอเคครับ ข้อที่ 5 ครับ 10.65 ครับ อันนี้ 2 ตำแหน่ง 3.2 อันนี้ 1 ตำแหน่งนะครับ ก็คูณเลยนะครับ เอา 10 นะ เอาห่างนิดนึงเนาะ เดี๋ยวสับสนครับ จุด 6 5 คูณนะครับ 3.2 นะครับ 2 คูณ 5 เป็น 10 นะครับ ใส่ 0 ทด 1 นะครับ 2 6 12 ทด 1 เป็น 13 นะครับ 2 0 ได้ 0 ทด 1 ก็เป็น 1 2 คูณ 1 เป็น 2 นะครับ ตัวต่อมาครับก็เอา 3 คูณนะครับ 3 คูณนะครับ ก็คูณเลยครับ 3 คูณ 5 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 นะครับ 3 6 18 ทด 1 เป็น 19 ใส่ 9 ทด 1 3 คูณ 0 นะครับ เราทด 1 มาแล้วก็ใส่เลข 1 นะครับ 3 1 ก็ 3 นะครับ ก็ตรงนี้ต้องเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งเลยนะ ลืมเขียนนะ ต่อไปครับ ก็นำมาทำไมกันครับ บวกกันนะครับ บวกกัน นะ บวกกันตรงนี้ครับ0บวก0ก็ได้0ครับ3บวก5ก็เป็น8ครับ9บวก1ก็เป็น10ใส่0ทด1ครับทด1ก็2ก็เป็น3บวก1ก็เป็น4ครับอย่าลืมใส่จุดทศนิยมครับแล้วก็3ไม่มีอะไรกับใครเลยครับก็ใส่เลข3ข้อนี้ตอบ 34.08 นะหรือ 34.080 นะครับเอา08ก็พอนะ โอเคนะครับข้อที่5ผ่านนะ ต่อไปครับ ข้อที่6ครับข้อที่6ต้องตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่งอันนี้1อันนี้2เนาะบวกกันก็เท่ากับ3นะครับ ก็ตั้งเลยนะครับเอา20นะครับเอาห่างนิดนึงนะ 20.43 นะครับคูณกับ 5.8 ครับ8 3 24ใส่4ทด2นะครับ8 4 3 2นะครับทด2เป็น3 4ใส่4ทด3นะครับ8 0ก็ใส่3แล้วเพราะมันทดมาเนาะ8 2ก็16นะครับ ต้องตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่งครับใส่จุดทศนิยมให้เรียบร้อยนะครับ นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็เอา5มาคูณเนาะ แต่อย่าลืมใส่อะไรก่อนครับใส่0ก่อนครับ5คูณ3เป็น15ใส่5ทด1นะครับ5 4 20ทด1ก็เป็น21เนาะ ใส่1ทด2ครับ5คูณ0ก็เป็น0ทด2ก็ใส่เลข2อย่าลืมใส่จุดทศนิยมนะครับ5คูณ2ก็เป็น10ครับ แล้วก็นำมาบวกกันครับ4บวก0ก็เป็น4ครับ4บวก5ก็เป็น9 3บวก1ก็เป็น4ครับ6บวก2ก็เป็น8อย่าลืมจุดทศนิยมครับ1บวก0ก็เป็น1ครับแล้วก็1ตัวนี้ก็เขียนลงมาครับข้อนี้จึงตอบ 118.494 นะครับ 118.494 นะครับ แบบฝึกหัด ที่ 2.86 ข้อก็ ผ่านไปแล้วครับ โอเคนะครับ